อันมินตอบหรือยัง
โอ้ยเงินแดงกูหมดไอ้สัตว์ เงินแดงหมดเกลี้ยง
กินอีกแล้ว
เว้ยเหี้ยกูขอเจอฟ้าก็ไม่ได้เว้ยเขวย ไอ้เจอสีโรงเรียนกากๆเนี่ยก่อน พี่ฟังนู้นไปเขียวเขียวพวกมึงไปไปไป
เรียน
ลั่นเลยของก็ไม่มีหมดแล้วเล่น
ไหวชิวเฮียไหวชิว
เนี่ย
ไหวจริงไหวจริงไหวจริงชิวเลย
ไหวจริงเฮียเชื่อผมเชื่อผมเขียว
จริงจริงเฮียก็เชื่อเองไอ้หนุ่ม
จริงจริงเฮียจริงจริง
ตะกอก
ตาม leader มาตั้งดิเจ๊กินไม่ผมนะกินไม่ผมนะ
กูเล่นไม่ติดตัวชุบอย่างเดียวไงแต่ส่วนใหญ่กูจะโดนเพื่อนตีตาย
ตาม leader ผมให้หน่อย
เฮ้ย
ตาม leader ให้หน่อยดิ
รับ
แม่งไม่มาเลย
ไม่ทันแล้วมึงเพื่อน
เออ
เข้าเกมเลย
อีโมจิ
ไหนใครขาอะไรวะ
ไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
ขอดังๆเลยขอดังๆเลยเว้ย
ไม่สู้ครับไม่สู้ครับ
ละลั่นนะครับละลั่นนะ
มึงเห็นกูเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแต่กูงงอย่างอ่ะไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้า
กูกูทำงาน
ไม่เข้ามาเหรอวะ
ไม่ทำงานที่บ้านกูไม่ได้เปิดเขาเรียกว่าอย่างไรยืนมือเอา
ไอ้สีฟ้าสีเหลืองไม่เข้ามาเหรอ
มันนี่มันนี่มันนี่
ไม่ใช่ออพี่มันไม่ใช่ออ
มันมันไอ้สีเหลืองไอ้สีฟ้ามันไม่เข้ามาเล่นไอ้ดอกนี่เหรอ
อะไร ฮะ เราจะไปนอนไปไหน
อ๋อเหรอ
ไปนอนหรอ
โดนผู้หญิงตามดูดิกูสุดยอดจริง
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
สวัสดีครับลูก
เขียวแม่งเซตนี้มันตึงแล้วเหรอวะกูอยากรู้อ่ะ
เขียวจะหมดเว้ยเขียวจะหมด
มันไวไปปะวะ เกี่ยวเซตปีด้วยว่ะอันนี้
คุมศพหน่อยคุมศพหน่อยฝั่งมันฝั่งมันฝั่งมันคุมศพฝั่งมันหน่อยจะหมดแล้ว
เกี่ยวเซตปีเหรอ
คุมศพฝั่งมันเลย
อยากรู้อ่ะ
เพื่อนกูเอง
ใจเย็น
เอาหมดจริงนะเนี่ยเอากูไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
หมดไวมาก
ไม้ไม่ต้องดิไม้ไม่ต้องไม้เร็วมากเร็วมากจบไวมาก
ตัวเดียว
ไม้ออกเลยไม้ออก
ตัวเดียวไอ้ไม้ไม้
เอาหมดแล้ว
เฮ้ยคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม้ออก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 
หมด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 เอ้ยไหนตัวไหนตัวหมดแล้ว
หมดหมดไอ้เหี้ยโง่เหี้ยขยะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปีเหี้ยพริบตาไปรอบเดียวเซ็ตปี
เราเก็บแรง
เรียบร้อย มึงเรียกพี่มึงมานะที่หลังอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามึงจะเล่นเซตเนี้ยมึงเรียกลูกพี่มึงมานะ
ไอ้พวกพี่ไอ้พวกพี่เกือบชนะแล้วนะแต่ว่าอาจจะยังนะอาจจะยังนะ
กี่นาทีนะสองนาทีถึงหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะยังนะพวกพี่เกือบชนะแล้วนะเมื่อกี้
ยังไม่ถึงสองนาทียังไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ขอรูปก่อนขอกิจกรรมเลยกิจกรรมอะไรแจก
อาจจะยังนะ
กิจกรรมแจกกิจกรรมแจก
อาจจะยังนะอาจจะยัง
แจกได้ดอกบอลได้เลย
อันนี้ปัดละ
พวกพี่เกือบชนะแล้วแต่อาจจะยังนะ
เดี๋ยวนี้ปัดละสิ
หรอฟอฟอรออีฟรีเหี้ย
ได้จริงเหรอ
อีเลยครับกดอีเลยพี่กดอีเลยพี่ยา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 
เวลคอมกนกนะคะย้ายสีย้ายสี
เว้ยทำไมเป็นนี้สีเขียวนอนเป็นสาหร่ายวากาเมะเลยเฮีย มันเป็นผักเลย
ไม่มีไงต้องมาเดิน airdrop เนี่ย
มากระหนุกนะคะพี่พี่
เลยทุกอยังไม่ได้ใช้เลยอะไรทุกอก็ยังไม่ได้ใช้เลย
มิลเลอร์
พวกพี่จะชนะแล้วนะแต่อาจจะยังนะ
มิลเลอร์
เพิ่งอีโมเพื่อนไปสองคนเองพี่จบซะแล้ว
หอมเหม่งมากอ่ะเป็นไข่เบอร์ศูนย์เลยอ่ะ
หัวเหมือนไข่เลยอ่ะ
เพิ่งอีโมเพื่อนไปสองคนเองจบซะแล้ว
นิ่มด้วย
เจอ
อ้อไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้อยาก
ไปห้าตัวเอง
เขียว
ของคนที่เป็นคนที่สามให้ครับ
สีฟ้าช่วงนี้เขากำลัง skill ปาก
เจดอบบี้
แอดจกแอดจกหน่อยหิวข้าวหิวข้าว
เดี๋ยวนะ
ไปนั่งกินน้ำแล้ว
กลับไม่ได้ของเนี่ยกลับไม่ได้ของ
อุตส่าห์เข้าเซิร์ฟมาเล่นกิจกรรมก่อนเลยเนี่ยข้าวน้ำยังไม่ได้กินเลย
เข้าเซิร์ฟมาเล่นกับควายว่ะครับ
เออตอนเข้าเซิร์ฟมาตอนเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยแบบกะเล่นกิจกรรมเสร็จแล้วค่อยไปหากิน
คนอื่นหิวข้าวสีเขียวหิวยา
นอนนอนเป็นเพื่อนเลย
ดูไอ้สัตว์ประหลาดนี่นอนเป็น
โดนเลยกัน
ใครใครอยากลั่นก็ลั่นได้หลังกิจกรรมไอ airdrop อ่ะใครไม่อยากลั่นก็
เหี้ยนอนเป็นสาหร่ายนอนนอนเป็นสาหร่ายวากาเมะเน่าอะไรเหี้ยมึงเลย
บ่ายสองยังมียึดจุดอีกเหรอ
ใช่บ่ายสองยึดจุดครับ
โอ้แม่งไม่
เจ๊มันสีเขียวนิ่มไปเปล่าเจ๊
แบบเมื่อกี้เกิดชนะแล้วนะพี่สีเขียวก็ชนะ
ปล้นธนาคารบ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสองยึดจุด
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงไอ้ฟังฟัง
เนี่ยตามไปมาเก็บของเถอะ
ก็พักใครไม่เหนื่อยก็ลั่นต่อ
ทำไม
ไอ้มึงฟังกูดิ
จะได้แบบ
ถ้าสีเขียวถ้าสีฟ้าพี่ว่าใครชนะวะไอ้สัตว์พี่ว่าใครชนะ
ไอ้เขียวน้ำว่ะไอ้เขียวแดกว่ะถ้าเขียวเจอฟ้าให้เขียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนะเรื่องว่ายน้ำชนะสีฟ้าไม่ได้นะ
เอาอันนี้ก็จริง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 
ไม่อยู่หรอวะไอ้เหี้ยเสียเวลาทำงาน
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้มีทำกิจกรรมกิจกรรมกีฬาสิ
ใครต่อยวะ
เมื่อกี้น้อง
ไอ้โมงก็ใส่
อลี่
เออ
ครับโทษครับ
อลี่
วันนี้ครับวันนี้ครับ
แล้วแบบเดี๋ยวสิฮะก็ยายมาใส่ใส่เสียงอ่ะ
ใส่
ใส่
เป็น
ขอไลฟ์เซ็น
เฮ้ยหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งไหลไปไหลไป
หน้ามึงไหลหน้าไหลโง่ตายโง่
หน่อยบูช่วยเพื่อนหน่อยสีชมพูมันไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่ต้องชุบเพื่อนตีไอ้ลื้อไป
ปล่อยแล้วนะ
เพื่อนเล่นหน่อยสีฟ้า
สีชมพูเล่นตรงกลางได้แล้วแล้วกลางได้แล้วเล่นตรงกลางได้แล้วครับแล้ว
ผสมเล่นพันยาแล้วยาแล้ว
ไปตรงนั้นไป
มันไม่ได้เก่งเว้ยแค่คนมันเยอะเว้ย
พี่ปิดนะคะ
ไม้ออกหน่อยครับตรงกลางไม้ออกหน่อยให้มีดให้มีด
เว้ยเว้ย
มีดเล่นครับ
ฟังเต่าน้อยเที่ย
บูชุบหน่อยบูชุบหน่อยบูชุบหน่อย
เออหัวเพื่อนนะคะพี่อย่าทุบหัวเพื่อนนะคะ
แต่ใช้ไม่ทัน
ไม้ตรงกลางออกหน่อยไม้
ฮัลโหลตรงตรงขอบขอบมันไม่มีสีอื่นแล้วนะคะ
ไม้ออกเลยไม้ไปเล่นข้างเลย
ขอบวงนะคะ
ฟังภาษาไทยกันรู้เรื่องเว้ย
เพื่อนพยายามอย่าอีโมกันค่ะพยายามอีโมด้วยนะคะ ก็เออมันเกิดเยอะแล้วค่ะ
จ้างไปขัดร่วมนะ
ชุบไปเดี๋ยวแม่งก็ตีกันเองบู
มามามากูลื้อนะกูลื้อนะกูลื้อนะกูลื้อหมดนะ
กระจอกครับมันจะกระจอก
เหี้ยมันเลย
หรือเฮียอะไรมึงไอ้เฮียไอ้เฮียสีฟ้าไอ้สัตว์ตายไอ้เฮียกระตอ
โอ้ยมามึงฟังภาษาก็รู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายเองก็เกิดอยู่นั่นไหนเหี้ย
ลั่นไปลามินลั่นไปลามิน
ไม้เออไม้เออไม้
ติ
ไอเล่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 แม่งหลายรอบไอเล่
ไม้ออกแต่กระจกเข้าอีกนะ
อุ้มศพเพื่อนออกมาก่อน
ลามินลั่นไปหัว
แต่โง่เท่านั้นแหละที่ฟัง
ไม่อยู่สักที
บางทีครับผมเป็นคนต่างประเทศผมฟังไม่รู้เรื่อง
เออเดนตีเดียวไอ้เหี้ยก็รู้แล้ว
ก็ไม่ได้สักทีหรอกครับมันไม่จบไม่ได้กล่อง winner หรอกครับถ้าเล่นอย่างเงี้ย
ดีแล้วคนฟังรู้เรื่องก็ดีแล้วมัน
ฮัลโหลเลิกติดเล่นกูเนี่ย
ไม้เพื่อน
ไม่เป็นไรนะพี่
ผมมาศพเพื่อน
ดูตูดผมเป็นกำลังใจ
ปล่อยมันตีกันเลยเฮียมัน
หายไปหมดเลยแสัตว์
ฮัลโหลพี่ครับแผนกพยาบาลเหนื่อยครับ
ตรงกลางเหลืองตัวสองตัวค่ะเดินเชิญเลยอ่ะ
นี่ไหนวะ
ก็เหลือไม่กี่คนแล้วค่ะทุกคนค่ะเบบคอไฟให้อยู่ค่ะเบบพยายามเอาเสียงที่เบบ
ขอบคุณครับเบฟ
ขอให้อยู่ค่ะเบบไม่ไหวแล้วค่ะเบบจะตายแล้วตอนนี้
ท้ายเนี่ยตรงกล่อง
เบบเพิ่งตายค่ะ
ตรงท้ายอ่ะเอาตัวท้ายอ่ะค่อยเล่น
หมดแล้วครับกระจอก
หมดก็แค่นั้นค่ะอุ้ยเก่งมากนี่ขนาดทุกคนเข้ารอดเลยนะเดี๋ยว
หมดยังครับ
เดี๋ยวเบบพาไปเล่นนี้เดียววะเบบพาไปเล่นจบจุดยาเดียว
ชนะแล้วต้องกอดเบบทีหนึ่งไปเจอตา
คือไม่ฉันเมื่อกี้คือขอโทษจริงๆจากสองไม้ที่ลงไปคือเต็ม
กูเห็นไหมกูเห็นไหมติดเจเอลอ่ะ
ใครยังเล่นไม่พอมาเล่นที่ห้องได้นะ
ตีแม่งไปเถอะพี่
มาดูไก่ห้องเราไหม
ไม่อยากใช้
ไม่
บอกไปเลยไปดูจู่ห้องเราไหมพูดตรงๆไปเลย
ฮะ
เออเออ
ติดแล้วติดแล้ว
ใช่เหรอเอาดี
ใช่ติดแล้ว
ดีเจด้วยครับ
เงินแดงพี่เลยนะ
แม่งตีเจ็ดรอบนั่งตีมาเจ็ดรอบแล้วกว่าจะติด
จะตีให้ไหม
ติดติดแล้วครับ